เจริญสุขท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็น วันแรม8 ค่ำ เดือน 7 เหนือ ซึ่งก็ ใกล้ๆกันกับวันพญาวัน ที่ผ่านมา 2-3 วัน เป็นช่วง ดีช่วงวิเศษช่วงหนึ่งที่ ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้ใกล้ชิด กับวัด กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้ใกล้ชิดกับสิ่งที่เป็นมงคล ของชีวิตของเราทั้งหลาย นับว่าเป็น คณะ ดีนับว่าเป็นช่วงที่ดี ถึงแม้ว่า มัน ขาดพ่อง ลืมไปพ่องก็ยังดีเพราะว่ามันเป็นช่วง ในช่วงเทศกาลของเรา เราทำบุญทำสะละ เก้าดำหัวรดน้ำ ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็น ครูบาอาจารย์ของเราอยู่ เป็นช่วงนี้ยังเป็นช่วงเทศกาล สงกรานต์อยู่ แล้วก็ ร่วมกับวันพระวันธรรมสวนะ ก็เพิ่มมงคลการ เพิ่มมงคลการเข้าไป ศรัทธาก็คงมีจิตใจที่ยังเบิกบาน ช่วงนี้ มีจิตใจที่ยังเบิกบาน ยังจำ เรียกว่ายังประทับใจอยู่ กับประเพณี ล้านนาไทยเราประเพณีของไทยเรา ที่มีการรดน้ำดำหัว มีการบูชาเข้าพระมีการ ส่งน้ำพระ วันนี้ก็มาเป็นวันพระวันธรรมสวนะ ซึ่งก็เป็นวันที่มีความหมายสำหรับชีวิต คือมีความเป็นมงคลสำหรับชีวิต ถ้าวันพระมาเนี่ยวันพระมาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็ มีความ เชื่อมั่นมีความมั่นใจ มีความมั่นอกมั่นใจ ขึ้นไป เพิ่มขึ้นไป ถ้าวันธรรมดา เราจะ เขาเรียกว่า อยู่กับการกับงาน อยู่กับการกับงานกับการไปนั่นไปเหนือไปใต้ อยู่กับงานนั่นงานนี้ เขาก็มีจิตใจอยู่กับการกับงาน แต่พอวันพระ จิตใจเราอยู่กับพระ เราอยู่กับพระ จิตใจเรานึกถึงพระธรรมคำสอน นึกถึง ศีล นึกถึงสมาธินึกถึงปัญญา นึกถึง ธรรม ที่ เกิดความสุข แล้วก็ ธรรมที่ ทำบุคคลให้เป็นคนดี นึกถึงธรรมเหล่านี้ขึ้นมาที่ไร เราก็มีเนี่ยความรู้สึกมั่นใจ เรียกว่ามีความมั่นอกมั่นใจ ว่าเราได้เป็นคน ที่ธรรมเพิ่นประกาศไว้ ธรรมที่ประกาศไว้ ธรรมที่พระพุทธเจ้าประกาศไว้ ธรรมที่เป็นธรรมในทาง ศาสนา และเราก็เรียกว่าธรรมนั้นนะ มันก็อยู่ในอกอยู่ในจิตอยู่ในใจของเรา เรียกว่าเราอยู่กับธรรมธรรมอยู่กับเรา ก็นี่ก็มันก็เป็นความสุข เป็นความสุข ของ ศรัทธาทั้งหลาย ที่ มีความ เชื่อมั่น มีความ มั่นอยู่ในพระรัตนตรัย เชื่อมั่นอยู่ใน กุศลผลบุญ คุณงามความดี มีศรัทธา ต่อ พระธรรมคำสอน และมีความเชื่อ ในเรื่องของบุญของบาป ว่าบุญคือความดี บาปคือความชั่วช้า เป็นของคู่กัน แต่ว่า มันเป็นของที่ ไม่ควรที่จะไป แปดเปื้อนกับบาป อย่างเช่น ความดี คืออโลภะอโทสะอโมหะ แต่ตรงกันข้าม ก็คือโลภะโทสะโมหะ ซึ่ง มันก็ มี แตกต่างกันเพียงนิดเดียว แต่มันใกล้ชิดกันมากเลย มีอะนำหน้าเนี่ยอโลภะอโทสะอโมหะเป็นกุศลแล้วอโลภะอโทสะอโมหะนี่เป็นกุศลละ แต่ถ้าโลภะโทสะโมหะนี่เป็นกุศล เป็นอกุศลละ กุศล ก็ส่งผลเป็นสุขละ ถ้าตรงกันข้ามอกุศลก็ส่งผลให้เป็นทุกข์เป็นเวรเป็นกรรมเป็นวิบาก เป็นความลำบากเป็นความเดือดร้อน <coughs> ต่อเนื่องกันเป็นสายๆไป สาย กุศลอโลภะอโทสะอโมหะ มีแต่ความประณีตมีแต่ความละเอียดอ่อน มีแต่ เป็นชั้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 นของกุศลผลบุญ ของกุศลผลบุญก็ ซ้อนกันขึ้นไปเป็นชั้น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  เหมือนกับ โกดังเก็บของเหมือนกับห้องเก็บของ ที่เอาซ้อนกันไว้เป็นชั้นๆแต่ของดีทั้งนั้น ของใช้ได้ทั้งนั้นเลย ของที่เราไปวางไว้บนหิ้งบนชั้น สองชั้นสามชั้น เป็นของที่ดีๆใช้ได้ มีประโยชน์ อันนี้ เหมือนกับ กุศลธรรม กุศลธรรมนี่ก็เป็นชั้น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  อโลภะ ชั้นอโลภะ ชั้นอโทสะชั้นอโมหะ มีชั้น จาคะ มีชั้นจาคะ เสียสละ จาคะนี่เสียสละ จาคะนี้ ความเสียสละนี้ ยังเป็นมรรคด้วย เป็นมรรคด้วย ในนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติ ข้อปฏิบัติแห่งการดับทุกข์เนี่ยหรือว่าการดับทุกข์เนี่ย มีจาโคเนี่ยเป็นต้นเลย ถ้ามีจาคะแล้วเนี่ยทุกข์เนี่ยดับได้ ทุกข์นี่เรา มันลึกนะมันธรรมนี้เรียกว่าธรรมะ มันลึก ดับทุกข์เนี่ย ทุกข์คือในชีวิตของคนเราเนี่ย ถ้าเรามอง ธรรมดาธรรมดาเราก็จะเห็นว่าเราต้องการความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าความเป็นจริง มันมีทุกข์ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะยิ่งธรรมชาติของทุกข์หรือว่าสภาวะธรรมของทุกข์ ตั้งแต่ ชาติปิตั้งแต่ความเกิด ตั้งแต่ชรา ติปิแม้แต่ความแก่ มรณะมรณปิ ความตาย โศกะ ปริเทวะทุกโทมนัสแล้วก็ ความอยากความปรารถนาไม่สมปรารถนา ไม่ได้ในสิ่งที่ตนปรารถนาคือมันมีเป็นชั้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 นความทุกข์ แต่ว่าจาคะเนี่ย เป็นตัวต้นตัวแรกเลยในการที่จะดับทุกข์ได้ เนี่ยอันนี้ก็เป็นกุศล เนี่ยเรียกว่าเป็นกุศลเป็นชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้น มันก็จะลำดับลำดาลำเลียงอยู่ในภายในใจของเราเนี่ย สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นแก่เราแล้ว ก็ เรียกเป็นสิ่งอันประเสริฐ เป็นสิ่งอันประเสริฐที่มีอยู่ในจิตในใจของ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายทุกวันทุกวันนี้ ธรรมะมันเกิดอยู่ที่ใจความสุขก็อยู่ที่ใจความทุกข์ก็อยู่ที่ใจ ความไม่สบาย อย่างต่างๆนะบ่ม่วนอกบ่ม่วนใจก็อยู่ที่ใจนะ จะพ้นทุกข์ก็พ้นได้ที่ใจ เพราะนั้นธรรมเหล่านี้เมื่อ ลำเลียงลำเลียงลำเลียง เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ทีนี้เขาก็จะไปรักษาใจ จะไปคอยดับทุกข์ที่ใจ ใจจะเกิดทุกข์มาเกิดแล้ว หายไปแล้ว ทุกข์หายไปแล้วแต่บางทีเราคิดอะไรขึ้นมาสักนิดหน่อยอาจจะเป็นความทุกข์มันก็ดับไปเสีย ความทุกข์ดับไป ที่ถ้าอย่างนี้นะชีวิตเนี่ยกำไรนั่นแหละนะ ชีวิตจะมีกำไร ชีวิตจะได้กำไร เพราะว่าถ้ามันทุกข์มันดับได้ ถ้ามันดับทุกข์ได้เนี่ยชีวิตจะเป็นกำไร พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์สอนธรรมก็เพื่อให้ดับทุกข์นั่นแหละ พระพุทธองค์เห็นว่าโอ้ชีวิตเป็นทุกข์นักลำไป พระพุทธองค์ก็เลยสอนวิธีการ ทำที่เพื่อให้ดับทุกข์ เพื่อให้เราทั้งหลายได้เข้าถึงธรรมอันที่ดับทุกข์ก็จาโค จาโคนี่แปลว่า สละ จาคะสละ จาโคปฏินิสโค ปฏินิสโคก็คืน ปฏิ คืนไป ปฏินิสโคอันนี้ก็ สละเหมือนกัน แล้วก็มุตตินี่ก็พ้นไป แล้วก็นาลโยก็ ไม่อะไรอาวรณ์ไม่คล้องอกข้องใจไม่ เนี่ยนี่แนวทางในการสละ ในการดับทุกข์อันนี้จะเป็นชั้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 นเก็บไว้ในใจเนอะศรัทธาทั้งหลาย เมื่อธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว ญาติโยมศรัทธาทั้งหลายก็จะสลัดทุกข์ไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น จากขั้นต้นเป็นโสดาบันเป็นสกทาคามีเป็นอนาคามีเป็นอรหันต์ขึ้นไปเลย โอ้นี่อันนี้เป็นธรรมมันประเสริฐที่สุด เนี่ยขอ ให้ ธรรมะได้เกิดขึ้นภายใน ดวงจิตดวงใจของญาติโยม ญาติโยมจะได้ ปลด ดับทุกข์ไป ตามพระธรรมคำสอน ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ได้แสดงไว้ ก็ขอ ให้ญาติโยมทั้งหลายเจริญในธรรม โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ